มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Thailand Boat Racing นะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็น map เรือซิ่งหรอเนี่ยไหนเรือซิ่งว่าทำไมเข้ามาตัวละครแต่ละคนต้องแต่งเสื้อสีน้ำเงินใส่แว่นตานะท่านผู้ชมเฮ้ยเรือซิ่งหรอเนี่ย ใครเคยเล่นก็คอมเมนต์บอกฉันที map คนไทยนะ อย่าลืมกดไลค์ได้ไหมอะไรเนี่ย spawn เรือลบเรือ ปุ่มนี้นะซ้ายมือกดไป มาดิ เรือสองจังหวะเรืออเนกประสงค์ทำไมในแชทคุยกันเป็นภาษาอาหรับอะไรไหมไม่รู้อาราบิกอะไรภาษาอะไรบอกผมทีใน spawn เรือ แล้วเรือฉันอยู่บนหลังคาเวนกรรม แล้วทำไมเรือมันไม่มาดีๆเนี่ยเฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ยมันมีเรืออะไรให้เราวะเรือเคอรี่ เรือเคอรี่ฉันมาแล้ว อู้หูเครื่องยนต์ซิ่งนะผู้ชมดูดิ ไปไงวะไปส่งของ ฮัลโหล เอ้ยไปแล้วไปแล้วอู้ map ดี map ดี โอ้ แล้วมีบ้านคนอยู่กลางน้ำเลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็คือเราจะไปส่งของมันมีระบบการควบคุมเรือให้ฉันด้วยนะเนี่ยไปซ้ายไปขวาสตาร์ทเครื่องตัว E ดับเครื่องตัว E สตาร์ทเครื่องตัว E นี่มีเกียร์ถอยเหรอถอยได้ถอยได้ถอยได้ทำไมภาพมันแบบมันคมชัดเยี่ยงนี้ไปไหนต่อดีพวกแกมีตึกละฟ้าสูงๆเลยไอ้มีท่าเรืออะไรวะเนี่ยโอ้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  ชน แล้วเรือนี้ขึ้นไปส่งของได้ปะแล้วฉันจะไปส่งของไหนเนี่ยไปส่งของจะไปส่งของผมไปส่งของนะให้ผมไม่รู้เรื่องเลยแล้วตึกอะไรมีอยู่ในน้ำแต่เรือซิ่งอยู่นะเฮ้ยใครนั่นใครนั่นแข่งไหมเฮ้ยออกมาแมปรู้สึกว่าอะไรมันจะโหลดขึ้นมามีวัดด้วยท่านผู้ชมเราจะมาชื่นชมธรรมชาติบรรยากาศดูแบบมีบ้านแบบบนน้ำนะท่านผู้ชมนะแล้วก็แมปค่อนข้างแบบกว้างนะเปิดแผนที่อะไรได้ไหมไม่ได้นะดูดิเรือซิ่งแบบเครื่องอย่างเหมือนนะผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนวะท่านผู้ชมตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้ฉันมาถึงไหน <laughs> เดี๋ยว ลบเรือเฮ้ยมีร้าน20 บาทมีอะไรบ้างวะเนี่ยอวตารตัวละครมีแต่แบบนี้นะอ้าวเดี๋ยวฉันจะมานั่งเก้าอี้ทำไมมันนั่งแบบนี้วะ <laughs> ว่ายน้ำได้ด้วยท่านผู้ชมนี่เป็นบ้านเป็นอะไรท่านผู้ชมเฮ้ยเรือซิ่งเรือซิ่งได้อยู่ได้อยู่อันนั้นว่าเฮงเฮง20อันนี้ร้านอะไรเนี่ยครัวลุงตีดอาหารป่าตามสั่งแวะสักนิดจะติดใจ โอ้ my god แวะสักนิด ครัวลุงตีดสวัสดีลุงเฮ้ยมีพัดลมด้วยรู้สึกว่าแบบนี้ก็จะทำเหมือนอยู่นะท่านผู้ชมนั่งเก้าอี้นะ <laughs> ท่านั่งเก้าอี้เป็นท่านั่งเรือบินครับ เฮ้ยมีตู้บุญเติมด้วยแต่เราไม่มีโทรศัพท์เลยอันนี้ขวดน้ำอะไรก็เหมือนชีวิตจริงก็จะพามาชื่นชมแบบถ้าส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมแล้วคนเขาอยู่ไหนกันวะคนในเซิร์ฟก็มีนะ แต่ผมย้ายเซิร์ฟใหม่มาเซิร์ฟที่คนเยอะๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยแข่งเปล่าเอาเรือเต็มเลย มันมีเรือแบบไหนให้เราใช้ด้วยวะเอาเรือซิ่งมาแล้วเรือฉันไปอยู่บนนี่อีกแล้วทำไม spawn เรือมันไปอยู่บนหลังคาตลอดเลยวะ งั้นลอง spawn เรือในน้ำดีกว่า spawn เรือในน้ำเฮ้ยนี่เรือซิ่งว่ะต่างจากเรือเคอรี่เราอยู่ แข่งเปล่าแข่งเปล่ากวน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 ชาวบ้านกวนชาวบ้านกวนชาวบ้านกวนชาวบ้าน ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป <laughs> ยังปั่นเลยท่านผู้ชมดูดิดูดิ ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป เมื่อกี้ผมอยู่โซนนี้ใช่ไหมแต่ผมจะมาดูร้านขายของดีกว่าไม่กวนคนไม่กวนคนเรา มาแวะนั่นแวะนี่เรือซิ่งเรือซิ่งแล้วมาจอดอยู่เครื่องไม่ดับด้วยนะผมไม่ได้ดับเครื่องทำไมมันนั่งอย่างนี้วะมาดูร้านทุกอย่าง20ขายเก้าอี้ขายตะกร้าอะไรเนี่ยมีทางไปร้านครัวลุงตีดด้วยนะอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านขายอะไรเนี่ยมันทำไมมันมืดจังวะน่าจะไม่ขาย <laughs> ไปนู่นแล้วเอาเข้าป่าไปนู่นแล้ว ทำไมแกขับรุนแรงจังวะไหนทักทายดิมีคนไทยไหมน่าจะมีคนไทยแข่งเป้าเฮ้ย เอาดี แต่การบังคับเรือแบบนี้ผมว่ามันไม่ได้ยากนะมันแบบก็มี start stop อะไรแบบเปิดปิดอะไรกด E แค่นั้นแต่ในโทรศัพท์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่อันนี้ก็จะมีบ้านอะไรนี่บ้านจะหน้าตาคล้ายๆกันหมดนะซึ่ง map ก็จะเป็นแบบมีน้ำซะส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมนี่มีลอดสะพานด้วยท่านผู้ชมแล้วมีตึกละฟ้าด้านขวามือเรา โอ้ map ค่อนข้างกว้างนะพวกแกผมว่า map กว้างมาก นี่หน้ามาแข่งมากท่านผู้ชมเป็นทางตรงนะเอาอันนี้สิ้นสุด map สิ้นสุด map ยาชนเฉยๆก็พออย่าปลิวขึ้นไปก็พอดูดิกว้างอยู่นะแล้วผมชอบภาพมันไม่ดูดิแบบอย่างได้ท่านผู้ชมถึงแบบแม้ ต้นไม้จะเป็นแบบเป็นฉากประกอบเฉยๆแต่เขาก็ทำการขี่เรือระบบแบบบังคับเรือควบคุมเรือก็ใช้ได้นะเพราะว่า map แข่งเรือผมก็น่าจะโฟกัสแค่แบบการขับเรือนี่ เรื่องฉากเรื่องอะไรก็ไม่ได้ว่ากันนะสำหรับพวกสิ่งของตกแต่งภายใน map เดี๋ยวเราจะมาขี่ดูไปเรื่อยๆเลยท่านผู้ชมผมจะพามาชมไปกวนชาวบ้านเขาดีป่าวะรู้สึกว่าพิมพ์แชทไปรู้สึกว่าแชทจะเงียบแต่เข้าใจว่ามันน่าจะมีแบบพวกต่างชาตินะที่เขามาเล่น map เราด้วยท่านผู้ชม เพราะว่าตอนที่ผมเข้า map ตอนแรกมีชาวต่างชาติที่อยู่ใน map อันนี้น่าจะสุด map ไหนไปสุด map มันจะพาเราไปไหนวะเอาชนเวรกรรมสุด map แล้วไปเกิดอยู่นู่นดีกว่า อะไรแม่น้ำสายแม่น้ำสายคือทางไหนวะเฮ้ยมันมีอีกที่หนึ่งเหรอเนี่ย อ๋อเราสามารถ warp ไปจุดต่างๆได้น่าจะใกล้ๆแบบจุดที่ผม warp ไปหรือเปล่าแล้วก็ warp ไปแม่น้ำโขงนะท่านผู้ชม ในเสกจุดเสกเรือใหญ่ spawn เรือไอ้ใครว่าจะซิ่งไปนู่นแล้วเรืออเนกประสงค์เรืออเนกประสงค์นี่ผมยังไม่ได้เอ้าไม่ใช่เรือเคลี่ ถ้ามาก็คว่ำเลยเวนกรรมไหนเรือสองเฮ้ยมีเรือนี่ด้วยเรือทรงไทยเราใช่ไหมเขาเรียกเรือทรงอะไร เฮ้ยเอาดีเอาดีเราซิ่งกว่าเราซิ่งกว่า ชนชนชน <laughs> นี่มันอะไรกัน ถอยได้ไหมเนี่ย เออว่ะเขาทำสถานที่ดีอยู่นะตรงนี้ดูดิวิวแบบแสงพระอาทิตย์สาดส่องมาเอ้ยเรือคันนี้รอบจัดลำนี้รอบจัด โอ้ไม่โอ้ไม่ถ้าซูมไปใกล้ๆเสียงเครื่องโคตรหนวกหูเลย ดูดิ <laughs> เฮ้ยมีสะพานลอยข้ามแม่น้ำด้วยท่านผู้ชมดูดิบรรยากาศกำลังได้มีนี่ไงวัดที่ผมเห็นวัดที่ผมเห็นใช่ไหมอันนี้ตรงข้ามกับเราเนี่ยฉันแรงกว่าแกมีคนตามตูดเรามา โอ้ไม่โอ้ไม่ไปไหนต่อดีเนี่ยเราเอ้ยแล้วเรือใครเนี่ย ไอ้นี่เรืออะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะเรือที่มันเขียนว่าเรือหนึ่งประสงค์อะไรหรือเปล่าใช่หรือไม่ ชน ชน <laughs> ชนกันได้โคตรมันเลย โอ้เป็นน้ำยาวเลยท่านผู้ชม เอาดีเอาดีเอาดี ชน <laughs> แต่ถ้าเราซูมขึ้นเสียงมันจะขาดนะนี่เห็นไหมผมซูมขึ้นเสียงมันไม่มี <laughs> ทำไมเรือฉันช้าจังเนี้ยไม่ทันคุณเลยอ่ะทำไมคุณเร็วจังอ่ะนี่ป้ายโฆษณาอะไรวะเนี่ยอ๋อชื่อแมปชื่อแมปนี่สะพานลำลองอะไรเนี่ยโซนนี้ผมยังไม่ได้มาเลย โซนสะพานสะพานน่าจะสิ้นสุดอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าอุ้ยโซนนี้กว้างนะผู้ชมกว้างกว้างกว้างดูดิพันใหญ่ที่ฉันเจอคนอีกแล้ว ชนชน ชนแค่นี้ก็เอาแต่ได้ป่วนเฮ้ยเรือซิ่งเยอะเรือเยอะเรือเยอะหรือรอบมันยังไม่จัดวะตรงนี้รู้สึกว่าระดับน้ำจะสูงกว่านะผู้ชมขี่ขึ้นไป ฮึดฮึดชึดชึด ยกล้อไปนู่นแล้ว ยกล้อบาอะไรพูดผิดไม่ใช่รถ <laughs> ลบเรือกลางอากาศแล้วก็ว่ายน้ำโอ้ว่ายน้ำนะผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกใจเย็นใจเย็น นี่มันมีเรือประมงอะไรด้วยเหรออุ้ย ท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่ามันมีเรือประมงแล้วขับไงวะแต่ถ้าขับเหมือนขับเรือซิ่งเวนกัน เอ้ยมันอะไรเนี่ยจอดขวางเรือฉันเนี่ยพวกแก นี่เดี๋ยวผมจะออกไปดูทางซ้ายนะท่านผู้ชมคืออะไรวะนี่ทางซ้ายก็มีตึกอะไรนี่เผื่อมันเป็นสถานที่อะไรยังไง แต่รู้สึกว่าผมไม่เจอคนไทยเลย เจอแต่ชาวต่างชาติมาคุยกันในแบบนี้โอ้มาให้รู้สึกว่าชาวต่างชาตินี่เขาสนใจเรือมากๆเลยท่านผู้ชมเอ้าไปต่อท่านผู้ชมมีอะไรวะด้านนี้ นี่เล่นมุมมองนี่ก็ได้นะแต่จะหนวกหูหน่อยถ้าเปิดเสียงเกมดังโอ้โหโอ้ไม่โอ้ไม่แมปทางนี้มีอะไร ซิงซาบาพลังเหลือเกินอันนี้น่าจะเป็นอะไรวะเนี่ยมันเป็นพื้นที่สีเขียวๆท่านผู้ชมแล้วก็สิ้นทางสุดสิ้นเส้นทางเฮ้ยเรือซิ่งใครวะนั่น โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นติดติดติด เรือติดเวรกรรมลบเลยไหนว่าเรือประมงหนึ่งเรือประมงสองอันนี้เรืออะไรนี่เรือสองจังหวะอะไรนี่ ฮัลโหล รู้สึกว่าผมต้องมา spawn เรือในน้ำ เอ้า spawn มา เอ้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งจมน้ำดิไปเรือซิ่งเรา เรือซิ่งไทยเรือซิ่งไทย เอา อันนี้มันจะไปทะลุไหนวะแล้วไปรอดูกันถือว่าได้มาเล่นแมปชาวไทยของเรานะ ผมชอบเหลือเกินเรือซิ่งนี้ที่นี่ไม่มีอะไรมากมาขับเรือชมวิวทิวทัศน์ให้ดูนะโอ้ ตูดสะบัดจังว่าคันนี้ <laughs> คันนี้ไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่ อันนี้คลองที่มีสะพานลอยมันใช่ตรงที่เราเคยผ่านปะวะ ใช่หรือไม่ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าความเร็วมันจะอยู่ที่30-40 <laughs> ไม่เร็วมากว่ะลำนี้ เสาไฟทำไม เยอะจังแถวเนี้ยแถวนี้ตรงไหนเนี่ยเราเคยมาหรือไม่ อ๋อผมเคยมาตรงนี้นะผู้ชม โอเคสวัสดีแกชนเลยโอ้ไม่โอ้ไม่ดูดีดูดี <laughs> โอ้ ลบเรือผมว่าได้อยู่นะผู้ชมสำหรับการมาซิ่งเรือนะใครชื่นชอบการซิ่งไม่ว่าจะเป็นซิ่งรถอาจจะเปลี่ยนมาเป็นซิ่งเรืออะไรก็ว่ากันไปมันท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายเจ็ดไปโอเค ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว